โอ้เงียบแล้วเผ็ดเผ็ด แซ่บพี่น้องเอ้ยมีของข้าวครับมันก็ขาดอะไรครับต้องมีของแก่ข้าว หอนทองว้าวบรรยากาศลานวิวครับ กินแล้วครับตาย ยำดินเนาะครับยำดินเนาะครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับยั่วๆครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับหลังเลิกงานครับผม ก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับ มานั่งคุยกันมานั่งกินข้าวกันนะครับวันนี้ครับตอนที่มากินกุ้งแช่น้ำปลานะครับ มาเบิ่งกันเลยครับผมบรรยากาศในเมืองครับอยู่ห้อง ครับนี่นะครับของเด็กอีสานมาอยู่ในเมืองกรุงครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับมาเป็นห้องขังเลยครับผม <laughs> ครับ มาลุยกันเลยครับ ไป มาครับผมวันนี้มาได้ครับ ครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับยั่วๆครับผม มากินกันเลยครับผม ครับมีของข้าวครับมันก็ขาดอะไรครับต้องมีของแก่ข้าวเลยครับผม ครับผมน้ำใสใจจริงครับ มาครับลุยเลยมาบอกหลายใหญ่ห่าง มันสิเซ็งว่ะ ครับ อืม สุดยอดครับ เฮ็ดเองเพื่อเอาครับจะว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง กินน้ำกันครับพี่น้อง กุ้งเนี่ยบ่ได้ซื้อมาเลยครับ อายเอามาให้ อายผมมาให้ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับเมียงกัน ครับ ไปมาลอง อ่า อืม ครับเป็นไง อืม อยู่ครับกับบรรยากาศหลังเลิกงานครับอยากถ่ายพี่น้องเห็นอยู่มันกล้องตัวเดียวเลย ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามถ่ายให้เบิ่ง เผ็ดๆครับ แซ่บ แซ่บๆครับชีวิตในเมืองกรุงครับผมอยากเพจคลิปอยู่น้ำไผ่น้ำนาเพิ่นอยู่ ก็ว่า บ่มีโอกาสทั้งโควิดไปใส่กับอะไรครับ หอนทองแหวกแบบ เป่งๆครับ ของฟรีครับ ต้องขอบคุณอายไส้นะครับ อายผมแท้ๆครับเอามาให้กิน ไม่กุ้งไม่กุ้งไข่น้ำเลยครับหมูหัวเขาอื่นกุ้งครับ เดี๋ยวมือมือ มืออื่นเช็ด ย่างกุ้งครับกุ้งไข่เดี๋ยวเราย่างให้เบิ่ง กินไปน้ำกัน จ้ะ อย่าไปรอ ผู้เดียวครับวันนี้ผู้จัดการมาอยู่ครับ กินเหล้าได้ครับ อืมบีบเลยเบิ่ง ใส่มือหยิบเลยนะครับมาเลยอย่าง โอ้เงียบแล้ว อืม แบบเรา ผู้ใดบ่กินดิบบ่ครับลองกินเบิ่งเลยครับอืม แต่ว่าอย่ากินดูผมว่ามันแสบ อืม กุ้งสดๆครับ ใส่กับน้ำจิ้มเผ็ดๆแซ่บๆน้องเอ้ย นี่ครับ แตงครับ น้ำมันคนเข้าไป อืม เริ่มข้าวแล้ว คอนทองว้าว เดี๋ยวข้าวแล้วก็ตามด้วยของข้าวครับผม มีผักหลายๆครับเลยมีประโยชน์ กับกุ้งตัวนี้ ขาวๆอวบๆนวลๆเนื้อแน่นๆนะ ที่แม่มักอวบๆนวลๆเนี่ย เนี่ยผมก็มักแบบนี้ ก็น้ำลายเลย อืม ครับ ครับ เนื้อกับลองเลือกงานครับอืมของ นี่ ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละบรรยากาศลานวิวครับ ขับผ่านนี่บ่ต่ำก็ หาหกแสนครับ <laughs> รวมๆกันแล้วหลายล้านอยู่ครับ นี่ ยอดครับ แจ้งเบิดขึ้นนะครับบ่มีคำเนี่ยอยู่นี่ บ่มีมืดเลย แจ้งตลอด อืม สุดยอด ตามเลยตัวครับ กินแบบกับใจ อืม อืมแล้วบางคนเมืองบ่ทันครับกินแบบกับใจ อืม ข้าวข้าวข้าวเยอะครับข้าวเยอะ ส่งปากส่งปาก ครับมีคนบอกว่ากินเหล้าหลายมันทำลายตับเด้อเขาทำเฮาเนาะ เออเฮากับทำลายเป็นหยังขนาดหัวใจน่ะ ปืนเขายังเอาไปทำลายเลย
ขนาดหัวใจอะ ปืนเขายังเอาไปทำลายเลย
โอ้มาแล้ว มาต่อต่อต่อ เออเออ ยำดินเจ้าของยำดินเจ้าของ มาพี่น้องมา มีสามตัวเลยครับมันตัวใหญ่ อัดสามครับ ครับ ส่วนสามเลยครับนี่ครับนี่สามตัวครับมันตัวไม่ใหญ่ก็เลยอัดสามเลยครับตำรวจมาจับครับจัดเลย อืม สุดยอดเนาะ สามเลยครับ หากยังไม่ได้เด็ดนะ นี่ ครับ กินครับกิน จีเบิร์ดแล้วครับนี่ ครับ ส่วนสามครับพาไฟแดงครับตำรวจไปจับครับนี่ครับเน้นๆเลยครับผมคำนี้ คำสั่งล่านะกินโมเบิร์ดครับพี่น้อง กรุงเทพเนาะถ้าแม่นแต่ก่อนช่วงโควิดมันกับมันกับม้วนกรุบเลยแต่ว่าคอมือนี้ก็ อยู่ห้องผู้เดียวกินผู้เดียวครับ เฮ็ดเองกินเองครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ครับให้ผู้อื่นเพิ่นได้เบิ่งนำอย่าแพงอย่าแพง <laughs> ดีบ่ดีกับ ขออภัยไปมองนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ครับฝากกดแชร์ครับฝากกดติดตามนำด้วยครับผม ไปแล้วครับกองคนบ๊ายบายครับมื้อนี้ครับผมขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย